EP 2151 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ กฎหมายอาญา สอบวันที่ 7 พฤศจิกายน 2541 คำถาม ข้อ 2 กระทรวงกลาโหมมีระเบียบห้าม นายทหารชั้นสัญญาบัตรขับรถยนต์ของราชการทหาร วันเกิดเหตุ ร้อยโทสมัคร นายทหารชั้นสัญญาบัตรสังกัด กระทรวงกลาโหม ได้รับคำสั่งจาก ผู้บังคับบัญชา ให้ไป จ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงแก่ทหารหลายหน่วยงาน ในกรุงเทพมหานคร ร้อยโทสมัครเกรงว่า จะกลับมาพบ คนรักตามนัดไม่ทัน จึงรีบขับรถยนต์ส่วนกลางของราชการทหาร ที่จอดอยู่ใน โรงรถ ไปด้วยตนเองทันที ขณะที่ ร้อยโทสมัครขับรถยนต์คันดังกล่าวกับต้นสังกัดที่รับราชการอยู่ อย่างรถยนต์ คันที่ขับเกิดระเบิดขึ้น ทำให้รถยนต์เสียหลักชนนายสมาน ซึ่งยืนอยู่บนทางเท้า เป็นเหตุให้นายสมานถึงแก่ความตาย นาง สมัย ภรรยาของนายสมานจึงฟ้องขอให้ศาลบังคับ กระทรวงกลาโหม ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ นางสมัย กระทรวงกลาโหมให้การต่อสู้ว่า อย่างรถยนต์ คันที่ร้อยโทสมัคร ขับ เกิดระเบิดขึ้นเอง เป็นเหตุให้รถยนต์เสียหลักเข้าไปชนนายสมานอันเป็นเหตุสุดวิสัย และ กระทรวงกลาโหม ไม่ใช่นายจ้างของ ร้อยโทสมัคร ทั้งร้อยโทสมัคร ขับรถยนต์โดยผิดระเบียบของกระทรวงกลาโหม กระทรวงกลาโหมจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ นางสมัย ให้วินิจฉัยว่า ข้อต่อสู้ของ กระทรวงกลาโหมฟังขึ้น หรือไม่ ถงคำตอบข้อ 2 ผู้ขับรถยนต์มีหน้าที่ต้อง ตรวจตราระมัดระวังให้รถยนต์ที่ขับอยู่ในสภาพเรียบร้อย และขับด้วยความปลอดภัย การที่ร้อยโทสมัครนำรถยนต์ส่วนกลางของราชการทหารมาขับโดยมิได้ ตรวจตรารถยนต์คันดังกล่าว แล้วยางรถยนต์เกิดระเบิดขึ้น จึงเป็นความประมาทเลินเล่อของร้อยโทสมัคร เมื่อรถยนต์ที่ร้อยโทสมัคร ขับชนนายสมานถึงแก่ความตาย จึงเป็นการทำละเมิดต่อนายสมานตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 หากใช่เหตุสุดวิสัยตามมาตรา 8 ไม่ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3629/237 แม้น ร้อยโทสมัครจะมิใช่ลูกจ้างของกระทรวงกลาโหม แต่ร้อยโทสมัครเป็นข้าราชการในสังกัด กระทรวงกลาโหม มีฐานะเป็นผู้แทน ของกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นนิติบุคคล เมื่อร้อยโทสมัครกระทำการตามหน้าที่ และก่อให้เกิดความเสียหายแก่ นางสมัย กระทรวงกลาโหมจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ นางสมัย ตามมาตรา 76 วรรค 1 วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3015/2530 แม้นกระทรวงกลาโหมจะมีระเบียบห้าม นายทหารชั้นสัญญาบัตรขับรถยนต์ของทางราชการทหาร แต่ระเบียบดังกล่าว เป็นเรื่องภายใน ระหว่างกัน จะนำมาอ้างเพื่อปฏิเสธความรับผิดไม่ได้ วงเล็บ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1127/2505 ข้อต่อสู้ของกระทรวงกลาโหม ฟังไม่ขึ้น วงเล็บหมายเหตุ กรณี ความรับผิดของกระทรวงกลาโหมตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 76 ถ้าผู้สอบตอบตาม พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 มาตรา 5 วรรค 1 ก็ได้